สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ เอ็ม ยู ห้าห้า ปีหกหนึ่งหรือหกสองนะครับตัวนี้ครับไม่หกหนึ่งก็หกสองทะเบียนยังไม่มานะครับ เป็นรถตัดจากสยามคูโบต้านะครับสภาพสวยๆเลยกระทะสีล้อเดิมๆหมดครับสวยมากครับไม่ห้าหนึ่งก็ห้าสองครับคันนี้ครับราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาท ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับนี่ครับสะดือก็ไม่มีรอยปั่นครับสูตรสวยมากคันนี้ครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยปั่น หัวน็อตไม่มีขยับครับท่านใดมาไม่ได้สนใจก็ สามารถดูในรีวิวได้ครับนี่ครับรถสวยจริงๆครับคันนี้ครับโอนเงินมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะ ตัวนี้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ห้าพันบาทครับ ผานหน้าก็สียังถลอกไม่หมดเลยนะครับรถใหม่ครับคันนี้ครับ ไม่หกหนึ่งก็หกสองยางหน้าใหม่ครับยางหลังก็พอได้ครับสตาร์ทเราลองขับดูครับ ครับนิ่มมากครับ หน้าไวรถยังใหม่ครับ ไม่ปีหกหนึ่งก็หกสองครับคันนี้ครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ห้าพันบาทครับสนใจโทรศูนย์แปดหนึ่ง สามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ดครับศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสามเจ็ด ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับครับยาวไปด้านหลังครับเนื้อที่สองไร่สองงานหรือสิบงานนั่นแหละครับเต็มไปหมดด้วยรถครับมาเลือกดูได้เลย คันนี้หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะ มีผานหลังให้หนึ่งพวงครับ ท่านใดมาไม่มากก็มาไม่ได้ก็โอนมัดจำหนึ่งหมื่นบาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินครับนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนเลยนะตัวนี้ครับ โอเคพอทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ